สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วาก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ คือวันนี้ข้างนอกนี้แดดดีมากเลย แล้ว วาจะขับรถไปหาน้องตรีนะคะ ไม่ได้ไปหาน้องตรีนานแล้ว ก็เลย วันนี้ก็เลยว่า จะไปหานางซะหน่อย เพราะว่าอากาศดีแล้ววาหยุด จริงๆเขาโทรมาให้ วา โทรมาถามว่าวาทำงานได้ไหมวันนี้ วาทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าวามีนัดกับน้องตรีแล้ว แต่ไปทำเสริมวันศุกร์เอาค่ะ ก็วาก็จะทำงานพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสควบ อาจ จะวันศุกร์ด้วย ก็น่าจะ 10 วันพอดีค่ะ หยุด ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ถึงบ้านน้องตรีแล้วนะคะ แดดดีมาก นี่แดดดีจริงๆค่ะ เห็นแต่แมวกำลังออกมา เดี๋ยวว่าให้ดูทางนู้นนะคะ วิวสวย เข้าไปแล้วค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะน้องตรี
สวัสดีค่ะ
มีของหวานด้วยเหรอ
ไม่มีหรอก
อ้าว <laughs> เห็นคนนึกว่าของหวานนั่นน่ะ
เดี๋ยวน้ำยาขนมจีนนั่นแหละ
อ้าวเหรอ หอมมาก
จ้า จะลวกเหรอ
สวัสดีค่ะ มีแค่นี้มี
ไปลวกไปดูก่อนว่าจะลวกไหมถ้าไม่ลวกก็ไม่ลวกแล้วแต่
เส้นโอเคไหมอ่ะ
หนุกมันหนูไปดูดู
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะป้าก้อย
สวัสดีค่ะ
ว้าว
เออเออดูขอดูไม้อันนั้นหน่อยเด็ไม้เซลฟี่อ่ะ
ไม่ มันเป็นของ GoPro
ฮะ
ของ GoPro
ตัวผู้คืออะไร
อ๋อโอเคก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ มาเม้ามอย น้องตรีกับป้าก้อยก็กลับแล้วค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้แต่ว่า ก็มีลมหนาวนิดๆนะคะ เดี๋ยวให้ดู ที่ทะเล แดดยังมีแดดอยู่เลยนะคะ วันนี้กะว่าจะอยู่ไม่นานรีบกลับบ้าน เพราะว่า ไม่อยากขับรถค่ำนะคะวันนี้ ก็กลับแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาววาวาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ